สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเราไปรู้จักความหมายของคำว่าสุขบัญญัติ สุขบัญญัติหมายถึง ข้อที่กำหนดไว้เพื่อให้เด็ก เยาวชน และบุคคลทั่วไป ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ตนเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีจิตใจเบิกบาน รวมไปถึงการส่งเสริมให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง 10 ประการ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 1 การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดร่างกาย เสื้อผ้า หรือของใช้ เป็นการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรก ฝุ่นละออง และเชื้อโรคที่ติดมาในชีวิตประจำวัน ไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย ซึ่งจะทำให้เจ็บป่วยได้ นอกจากนี้การเป็นคนสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย จะเป็นที่น่าคบหาของเพื่อนๆและคนรอบข้างนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายได้อย่างไร ข้อที่ 1 อาบน้ำให้สะอาดทุกวัน โดยฟอกสบู่และถูให้ทั่วทุกซอกทุกมุมของร่างกาย หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด และเช็ดตัวให้แห้งทุกครั้ง โดยเฉพาะบริเวณตามซอกและข้อพับต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดการอับชื้น ข้อที่ 2 หมั่นสระผมเป็นประจำและเช็ดผมให้แห้งด้วยผ้าสะอาด เด็กผู้หญิงควรมัดผม และรวบผมให้เรียบร้อย หรือตัดผมให้สั้นเพื่อป้องกันการเกิดเหานะคะ ข้อ 3 ควรตัดเล็บมือและเล็บเท้าให้สั้น ไม่ให้เป็นที่สะสมของเชื้อโรคนั่นเองค่ะ การรักษาความสะอาดของใช้ของเราทำได้อย่างไร ข้อที่ 1 สวมเสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น ข้อ 2 เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้าผ้าใบ ซักให้สะอาดและตากแดดให้แห้ง ข้อ 3 หมั่นซักผ้าเช็ดตัว ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ผ้าห่มให้สะอาดอยู่เสมอ ที่นอนหมอนมุ้ง ควรหมั่นตากแดด เพื่อกำจัดฝุ่นละอองและเชื้อโรคค่ะ ข้อ 4 ทำความสะอาดและจัดเก็บของใช้ของเล่นให้เป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้เป็นที่สะสมของเชื้อโรคและฝุ่นละออง เมื่อนำมาใช้หรือนำมาเล่น ต้องเก็บเข้าที่ไม่วางเกะกะ เพราะว่าหากละเลยจะทำให้เสี่ยงต่อโรคที่เป็นอันตราย ยกตัวอย่างเช่น ภูมิแพ้ หอบหืด และติดเชื้อต่างๆ และยังเป็นโรคที่สังคมรังเกียจนั่นก็คือ โรคผิวหนังต่างๆ เช่น กลาก เกลื้อน หัด เหา เชื้อรา สุขบัญญัติข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันอย่างถูกวิธี ฟันของคนเราทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร ช่วยในการออกเสียง หากเราดูแลฟันไม่ดีก็จะทำให้ฟันของเราผุ เหงือกอักเสบ เจ็บปวดหรือว่าเสียวฟัน การเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดทำให้ระบบย่อยอาหารไม่ดี จะทำให้เสียสุขภาพได้ค่ะ สิ่งที่เราควรปฏิบัติเพื่อให้ฟันของเราแข็งแรง นั่นก็คือ ข้อที่ 1 แปรงฟันให้สะอาดอย่างทั่วถึง อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง หลังตื่นนอนและก่อนเข้านอน จะมีบางคนที่แปรงฟันเพิ่มอีก 1 ครั้ง นั่นก็คือหลังรับประทานอาหาร
การแปรงฟันอย่างถูกวิธี วางขนแปรงสีฟันให้แนบกับขอบเหงือก เอียงขนแปรงสีฟันเป็นมุม 45 องศากับตัวฟัน ถ้าเป็นฟันด้านบน ให้ปัดลงล่าง ถ้าเป็นฟันด้านล่าง ให้ปัดขึ้นบน ทำแบบนี้ทั้งฟันด้านในและด้านนอก แปรงให้ทั่วทุกซี่ ทั้งด้านในและด้านนอก ทั้งฟันด้านบนและฟันด้านล่างให้สะอาดทุกๆซี่ ส่วนฟันบดเคี้ยวให้ถูไปมา ตามแนวฟันทั้งซ้ายและขวา ทั้งด้านบนและด้านล่างให้สะอาด แล้วบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด
ข้อ 2 แปรงลิ้นทุกครั้งหลังการแปรงฟัน เพื่อกำจัดคราบอาหารที่ตกค้าง ข้อที่ 3 บ้วนปากให้สะอาดทุกครั้งหลังกินอาหาร ข้อ 4 ล้างแปรงสีฟันให้สะอาดทุกครั้งหลังการแปรงฟัน และตั้งหรือแขวนเอาไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเท นอกจากนี้เราควรหมั่นเสริมสุขภาพฟันด้วยการปฏิบัติตนดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 กินผักผลไม้เพื่อเสริมสร้างฟันให้แข็งแรง ผักผลไม้ยังมีเส้นใยช่วยทำความสะอาดฟันของเราได้ด้วย ข้อที่ 2 ตรวจสุขภาพในช่องปากด้วยตนเอง หากพบสิ่งผิดปกติควรรีบไปปรึกษาแพทย์แต่เนิ่นๆ ซึ่งการรักษาอาจจะทำได้ง่ายและไม่เจ็บป่วย แต่หากเราปล่อยไว้ ฟันของเราจะผุลึก ทำให้เจ็บปวดและเสียค่าใช้จ่ายมาก หรืออาจจะต้องถอนฟันได้นั่นเองนะคะ อย่างน้อยเราควรไปพบทันตแพทย์ปีละ1ครั้ง เพื่อตรวจสุขภาพฟันของเรา สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงเพื่อรักษาฟันให้แข็งแรง นั่นก็คือ ข้อที่ 1 หลีกเลี่ยงการกินลูกอม ทอฟฟี่ หรือขนมหวานที่มีความเหนียว ข้อที่ 2 ไม่ใช้ฟันกัดของแข็ง หรือใช้ฟันผิดหน้าที่ ยกตัวอย่างเช่น ใช้ฟันเปิดฝาขวด หรือใช้ฟันกัดดินสอ การรักษาฟันไม่ดีอาจจะทำให้ฟันผุ ปวดฟัน ซึ่งจะทำให้ทรมานมากนะคะ อาจจะทำให้เหงือกอักเสบ มีกลิ่นปาก อาหารไม่ย่อย ท้องอืด ปวดท้อง หรือว่าเป็นโรคกระเพาะได้นั่นเองค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือของคนเรา เป็นอวัยวะที่สัมผัสสิ่งของต่างๆ มือจึงเป็นสิ่งที่จะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย โดยเฉพาะมือที่สัมผัสกับสิ่งสกปรก หยิบจับอาหารเข้าปาก สัมผัสบริเวณตา จมูก ใบหน้า และอวัยวะอื่นๆตามร่างกายก็จะทำให้ติดเชื้อโรคได้ การล้างมือบ่อยๆ สามารถป้องกันโรคต่างๆได้ เช่น โรคท้องร่วง ท้องเสีย โรคบิด ตับอักเสบ ผิวหนังอักเสบ โรคไข้หวัดนก ไข้หวัดใหญ่ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคและสารปนเปื้อนที่ติดมากับมือ ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราได้ เราจึงควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีด้วยน้ำเปล่า และสบู่ทุกครั้ง ข้อ 2 ล้างมือบ่อยๆจนเป็นสุขนิสัย ล้างก่อนหลังการกินอาหาร การล้างมือก่อนการเตรียมการปรุงอาหาร ล้างมือหลังใช้ห้องน้ำ ล้างมือหลังการหยิบจับสิ่งสกปรก หรือล้างมือหลังจับต้องสัตว์ทุกชนิด ล้างมือก่อนหรือหลังการสัมผัสผู้ป่วย ล้างมือหลังกลับจากโรงเรียน ที่ทำงาน กลับมาจากนอกบ้าน เราไม่ควรใช้มือที่ไม่ได้ล้าง จับต้องบริเวณใบหน้า เพราะอาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ทางเยื่อบุจมูก หรือตา รวมทั้งจะทำให้ใบหน้าสกปรก หรือมีโอกาสเกิดสิวได้นั่นเองค่ะ
การล้างมือ 7 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เมื่อล้างด้วยน้ำสะอาดและสบู่แล้ว ให้เอาฝ่ามือมาถูกัน ขั้นตอนที่ 2 เอาฝ่ามือถูหลังมือ ขั้นตอนที่ 3 เอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 4 ใช้หลังมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือ รอบๆฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 6 เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 7 ถูวนรอบๆข้อมือ เพียงเท่านี้มือของเราก็จะสะอาดปราศจากเชื้อโรคแล้วนะคะ
สุขบัญญัติข้อที่ 4 รับประทานอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่างเพียงพอ และเหมาะสมจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าหากอาหารที่มีสารปนเปื้อน ไม่ถูกหลักโภชนาการ หรือกินอาหารที่มากจนเกินไป ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคตามมาได้มากมายนะคะ การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี ข้อที่ 1 กินอาหารที่สุก สะอาด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่สุกๆดิบๆ ข้อที่ 2 กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้มีความหลากหลายเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ข้อที่ 3 กินพืชผักให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ ซึ่งจะมีวิตามิน แร่ธาตุ และช่วยป้องกันโรคต่างๆได้ ข้อ 4 ดื่มนม การดื่มนมจะช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง เด็กๆควรดื่มนมวันละ 2-3 แก้ว ผู้ใหญ่ควรดื่มนมพร่องมันเนยวันละ 1-2 แก้ว ข้อ 5 ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว ข้อ 6 หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสจัด กินหวานมากเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ การกินเค็มมากๆ อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง หรือโรคไตได้ ข้อ 7 ไม่กินอาหารหมักดอง อาหารที่มีสีฉูดฉาด เพราะมีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สุขบัญญัติข้อที่ 5 ไม่ข้องเกี่ยวกับสารเสพติดทุกประเภท บุหรี่ สุรา สารเสพติด เป็นภัยร้ายแรงที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิตใจ เสียเงิน ทรัพย์สิน และนำไปสู่ปัญหาสังคมมากมายนะคะ เรามารู้จักกับบุหรี่กันค่ะ บุหรี่มีผลเสียต่อสุขภาพ เพราะมีสารนิโคติน ที่ก่อให้เกิดอันตราย ยกตัวอย่างเช่น ก่อให้เกิดโรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็ง เส้นเลือดในสมองและหัวใจตีบ ทำให้เป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้ค่ะ สุรา แอลกอฮอล์ที่อยู่ในสุราและเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ทุกชนิด จะไปทำลายเซลล์ประสาทสมองในระยะแรก ทำให้ขาดสติ ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทและเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เสียบุคลิกภาพในระยะยาว ทำให้ความจำเสื่อม เป็นแผลในกระเพาะอาหาร เป็นโรคตับแข็ง โรคความดันโลหิตสูง โรคพิษสุราเรื้อรัง สารเสพติด สารเสพติดจะทำให้ผู้เสพต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสารนั้น เมื่อเสพเข้าไปแล้วจะมีความต้องการเสพสารนั้นๆในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาอยากเสพแล้วไม่ได้เสพ ก็จะมีอาการผิดปกติทางด้านจิตใจ หรือทางร่างกายจนทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ บทเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไป เด็กๆอย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้ ในบทเรียนนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ